ตึงตึงตึงตะละละตะตึงตะตึงตะตึง ตึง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  ตะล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 ะ
ทั้งหมดแถวหยุด ซ้ายหัน ทำความเคารพ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาธุประดิษฐ์ครับผม
ซึ่งชื่อผลงานก็คือ
แขนกล เล่นดนตรีนะครับแต่ ใช้อุปกรณ์ที่เรา ทิ้งแล้วพูดง่ายๆคือเป็นขยะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังเอาไปเล่นระนาด เล่นตะเลงระนาดนี่มัน22ลูกนะครับเล่นได้แต่เพลงไทยก็เลยลามมาเป็นอย่างอื่นนะครับก็จนเป็นกลองชุดเป็นกลองไทย
มาพบกับเราสองคนได้ทางช่อง PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงค่ะ